ต้มยำหัวปลาจ้ากับคางหมึกใกล้สำเร็จดูดิ สองกิโล เครื่องเครื่องเครื่อง อันนี้เครื่องต้มยำนะจ๊ะ เดี๋ยวทำให้กิน แซ่บแซ่บ เครื่องนะจ๊ะหอม ข่า ตะไคร้ใบมะกรูดเครื่องต้มยำลงไปก่อน เป็นตาแซ่บ ทำกับข้าวไปด้วย ดูดไปด้วย แซ่บ ไม่งั้นทำกับข้าวไม่อร่อย ชื่นใจ เห็ดฟางจ้า เห็ดฟางลงไป ต้มยำน้ำใสนะ ต้ม ลาวๆอีสานอีสานนี่แหละ ผักแซ่บหลายแซ่บแห้งพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บสุกละ โอ้โหสุดยอดเลย สุดยอดมากแซ่บแซ่บแห้ง มาเด้อมาเด้อ กับแก้มเสร็จแล้ว หิวเบียร์มาเด้อ โรยหน้านิดหน่อย คนบอกกินเผ็ดแต่คนกินเผ็ดละ ใส่พริกที่หลัง เดี๋ยวซับพริกลงไว้ให้ใส่ถ้วยใส่ถ้วยให้สวยมันเอาอันนี้นะโรยพอเป็นสีสันเพราะว่า อ่าบ่ให้ ดับข้าวจ้ะดับข้าวจักหน่อย ดับข้าว เนาะ แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่ ผักนี่เฮาใส่เพราะว่า เป็นสีสันแล้วก็ดับข้าวนะคะ อันนี้จะมีเราจะเหลือมะนาวนะ น้ำมะนาวนี่ไว้บีบเวลาเราตักเสิร์ฟนะคะ น้ำ เรียบร้อยแล้วจ้าต้มยำหัวปลาแซลมอนแล้วก็ คางหมึกอืมคางหมึกนะคะ อร่อยอร่อย ต้มยำหัวปลาจ้าหัวปลาแซลมอน กินข้าวจะกินข้าว
สู่การดูแลที่ไม่มีวันสิ้นสุด เพื่อเส้นทางสู่ความสำเร็จร่วม